เย่
ล่าสุดวันเกิด
อ่ะล่าสุดวันเกิดพี่โฟร์ท
โฟร์
ใช่ครับ
น้องโฟร์ทโฟร์ท19
โฟร์
ขวบละคุณเป็นยังไงบ้างอวยพรไปยัง
ใช่ครับ อวยพรไปแล้วอวยพรให้ของขวัญไปแล้วด้วย
เออ
เออ
เรียบร้อยก็ คนไปร่วมแฮปวันเกิดน้องเยอะมากเลย
อืม
เออ
ดีใจครับดีใจเห็นมีคนรัก
ให้อะไรเขาไป
โฟร์ทก็ดีใจครับ
เราอวยพรเขาว่าไงก่อน
เออ
ก็ใช่สิก็ต้องดีใจฮะ
เราอวยพรเขาว่าไง
เราอวยพรเขาไปว่ายังไง
อวยพรไปว่ายังไงเหรอก็ตามที่เห็นกันใน live stream ในที่นั่นเลยครับก็
อ่า
ให้มีงานเยอะๆให้สุขภาพแข็งแรงให้อะไรอย่างงี้ใช่
แล้วมีของให้ไหมเจมส์
มีครับให้ของไปแล้วครับ
ซื้อเป็นอะไรเป็นรถ
รถบ้าน
คือเป็น
คอนโด
เออ
ที่ดิน
จรวดไปอวกาศอะไรอะไม่รู้ไม่บอกผมไม่บอก
เลอ เออ
เออ
เดี๋ยว ถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
เรารู้ได้ไงว่าเขาอยากได้สิ่งนี้สิ่งเขาถึงไป
เออ
ไม่รู้ผมอยากซื้อให้ผมก็เลย
ซื้อมาให้ เอาเหรอนี่คือ
เออ
มันคือเป็นของที่เราอยากได้แล้วรู้สึกว่าเขาก็อยากได้เหมือนกันหรือยังไง
สิ่งที่
ไม่ก็เป็นของที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะใส่แล้วน่ารักดีก็เลย
ใส่แล้วนะแล้ว
เฮ้ย
อ๋อ
ใส่แล้วน่ารัก
แสดงว่าไม่เครื่องประดับกับเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างแล้วล่ะ
อ c เซสซอรี่
เออพอเถอะเย้ไม่บอกละ
อ่าทำไมอ่ะมันเป็นความลับอ่ะ
ทำไมไม่อยากเออทำไมไม่เปิด
ก็เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ก็โฟร์ทไม่
เขาจะใส่โชว์
เดี๋ยวให้
ลงอ่ะ
เขามาบอกเอง
อ๋
อ๋อ
เออให้เขามาบอกเอง
อ
แล้วซื้อคู่กันปะ
ไม่คู่ไม่คู่
อ๋อเหรอเราอันนึงเขาอันนึงปะ
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มี
ใช่
เออ
ให้มากกว่าหนึ่งอย่างใช่แต่ว่าก็เดี๋ยวให้เขามาเฉลย
เออ
เฮ้ยไม่เราเปย์ขนาดนั้น
เองแล้วกัน
อ๋อ
น่ะ
เอาก็อันนึงมันราคาไม่เยอะไง
อ๋อ
ก็เลยต้องซื้อสองอัน
ซื้ออะไรอ่ะ
อ๋อนึกว่าแบบเอ้ยเปย์เยอะๆ
ฮะ
ไม่รู้
อย่างเงี้ย
ซื้ออะไรทำไมราคา
ว่า
ไม่บอกไม่บอก
ไม่แพง แต่คิดนานไหมคิดนานไหมกว่าจะซื้ออันนี้ให้
ไม่นาน
อืม
เหรอ
อายุก็นั่นตอนนั้นผมไป ช้อปปิ้งกับพี่จุงที่ญี่ปุ่น
อ่าอ่
อ่า
นั่นแหละแล้วก็ตอนแรกจะซื้อตัวเองจะซื้อให้เขาดีกว่า
า อ๋ออ
อืม
c เซสซอรี่
พอไม่ต้องหยุดค่ะหยุด
เออ
สร้อย
ไม่ต้องไม่ต้อง
แหวน
แหวน
ฉันรู้นะว่าเราจะพูดแบบ
นาฬิกาเออ
สร้อยอะไรประมาณนี้แหละกำไร
ไม่มีอะไร
ทำไมกลัวหลุดเหรอ
กลัวหลุดเหรอ
ก็เดี๋ยวให้เขามาพูดเอง
อ่าเดี๋ยวเขามีงานเนาะ
อ๋อเขาจะพูดใช่ไหม
พอพอ
เขาจะพูดใช่ไหม
เออไม่รู้เขาเรื่อง
เออแล้วเขาถูกใจไหมหลังให้ไป
เออ
ดี
react เป็นยังไง
เขาก็ดีใจถ้าเสีย
ไหนทำท่าสิเขาทำท่ายังไง
เออ
ขอบคุณนะเพื่อน
เออ
ขอบคุณครับเพื่อน
เออ
ไม่ก็ดีใจแหละดีใจ
อ๋อ
แล้วเขาแกะเลยไหมเขาแกะเลยไหม
เขาเห็นอยู่แล้วมันใส่ถุงมา
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นถุงแบรนด์อยู่แล้วรู้เลย
อ๋อ
เออไม่ใช่ไม่รู้
อ๋อ
เออ
ไม่หลุดเลยเหรอ
เฮ้ยไม่หลุดค่ะ
ไม่จะไม่หลุดเลย
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เพื่อจะ
อุ้ยทำไมเก่งนะเนี่ย
เออเก่งนะเดี๋ยวนี้นะ
เก่งนะเนี่ย
แน่นอน
ต่อปากต่อคำด้วย
เออ เออ
อ่าพักนี้เป็นไงบ้าง
เอา50 เออ
ช่วงนี้กลับจากญี่ปุ่น
งาน
ดีครับอะไรนะครับ
ใช่ไหม
เพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
งาน
ญี่ปุ่น
เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นใช่ครับเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นเพิ่งกลับมาก็อันนั้นเป็น
อืม
แฟน
แฟนเฟส
meet fan fest ที่
แฟนเฟ
เออ
มีหลายคนเลยหลายคู่เลย 18 คน
สญี่ปุ่น เออ
เออ
ไปกันกระหน่ำไปเลย
เป็นไงฮะ
สนุกชุลมุนวุ่นวายครับแต่ก็มี พี่ๆอะไรพวกนี้คอย ย้ำเตือนพวกเราให้เป็นเด็กดีอยู่ตลอด
ย้ำเตือน
คอยดึงสติพวกเราเหรอ
ใช่ครับ
เออทำไมมีคนดื้อเหรอ
ใครใครใครอืมใครดื้อสุด
โฟร์ทครับ
ใช่
หรอ
อ้าวทำไมถึงเป็น
เปล่า ใช่เปล่า
ใช่
ทำไมคิดว่าเขาดื้อสุด
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือ
เออ
ไม่มีใครดื้อทุก
โฟนไม่อยู่กับที่หรอหรือยังไง
คนเป็นเด็กดีและเป็นเด็กน่ารัก
อ๋อ
อ่า
อันนี้พูดเองหรือว่ามีคนการันตี
ชมตัวเอง ชมตัวเองเฉยๆ
แล้วทำไมเจมไม่ควบคุมโฟร์อะฮะหรือเราควบคุมไม่ได้
อ๋อ
ผมฮะ
ทำไมเราไม่ควบคุมเขาเออ
คุมพฤติกรรมเขาได้ไหมเราอ่ะ
ทำไมเหมือนสัตว์เลี้ยง
เฮ้ย
ไม่ใช่ควบคุมเขาไงเราเป็น
ไม่ใช่
แบบ
เพื่อนกันเราก็ต้อง
แบบเตือนไง
บอก
เตือนได
เตือน
เตือน
ต้องคอย้สะกิดเฮ้ยเยอะไปเยอะไปอะไรเงี้ย
ไม่ก็เขาก็ดีอยู่แล้วไงทุกบอกแล้วทุกคนเป็นเด็กดีทุกคนเชื่อฟัง
อ่า
ไม่ต้องควบคุมอะไรไม่ต้องอะไรใครกันทั้งนั้นนะครับ
เออ
เพราะหลายๆคนไปรวมกันที่นั่นบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างอะเจมีไนน์
ก็สนุกดีครับสนุกดีเพราะว่าไปปกติผมก็ไปกับโฟร์ทอ่ะสองคนแล้วก็ไปกับแก๊งประธาน
เออ เออ
อันนี้ก็จะเป็นไม่หนึ่งในไม่กี่ครั้งที่ได้ไปพร้อมกับผู้หลายๆคนแบบที่สนิทด้วยกันที่ไอ้นู่นนี่เป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ดีครับได้ไปเดินเที่ยวได้ไปอะไรกันหลายๆคนครับ
แฟนๆญี่ปุ่นเป็นไงบ้างลูก
อะไรนะครับ
แฟนๆที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
น่ารักครับน่ารักเหมือนเดิมเลยครับผมไปญี่ปุ่นหลายรอบแล้วปีนี้ไปสามสามสี่สี่ห้ารอบ
เออ 300 รอบ
300รอบ
เยอะมากก็น่ารักเหมือนเดิมทุกครั้งครับ
แฟนๆไทยบินตาม
มีโปรเจกต์ไหมเขาทำมีโปรเจกต์อะไรต้อนรับเราที่นู่นไหม
โปรเจกต์ต้อนรับเหรอ ไม่มีแต่มีไป ส่งมีไปรับไปส่งที่
อ๋อ
สนามบิน
สนามบินแตกเลยไหมคะ
อ๋อ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกยังอยู่สนามบินที่นั่นยังอยู่
เออ
แล้ว
ครับ
แฟนๆคนไทยบินตามไปเยอะไหมเจมีไนน์
ใช่แฟนคลับเยอะครับแฟนคลับเยอะอันนั้นฮอใหญ่เลย
อ๋อ
ก็ สนุกดีครับสนุกดีคล้ายๆ Impact ที่บ้านเรา
เฮ้ย
อืม
ใช่
เป็นหมื่นนี่ได้ข่าว
ใช่ใช่
15,000 ใช่ไหมประมาณ
ไม่รู้ว่า แต่น่าจะประมาณนั้นน่าจะหมื่น
เออ
เยอะอยู่นะ
เยอะครับเยอะเยอะ
เออ
แล้วตอนนี้ยังได้นอนบ้างใช่ไหมพักผ่อน
นอนครับนอนทุกวันครับนอนทุกวันครับ
นอนหลับดี
เออยังขยันทำงานอยู่ไหมฮะลูกชอบทำงานเยอะๆอยู่ไหม
ผมมาทำงานอยู่เนี่ยครับตอนนี้ครับ
เออ
ขยันครับ
อยากพักยัง
<laughs> ยัง
ยังไม่อยากไม่อยาก
อยากพักยังยังไม่อยากนะโอเค
เออ
งานมาทุกวันมาทุกเวลาได้หมดเลยครับ
อ่ะเรียกงานเรียกงานอีกแล้ว
อ่า
งานเข้ามา
เออ
อ๋อที่อวยพรให้โพสมีงานเยอะๆนี่เราจะได้มีด้วย
อะไรนะครับ
ที่อวยพรให้โพสมีงานเยอะๆนี่เราจะได้มีด้วย
ใช่อ่ะก็ถ้าโฟนมีงานผมก็มีงาน
เออ
เออ
ล่าสุดเราไปขับรถเฉี่ยวมาอันนี้ยังไงคะ
เป็นกลยุทธ์ที่ดี
ขับรถเฉียวมา
เออ
อืม
ก็ตอนนี้ส่งเข้าอู่แล้วครับกำลังจะได้กลับมาแล้วครับ
เออ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เจิมเหรอไปเจิมที่ไหนพี่เจมส์
อะไรนะครับ
เจิม
ไปเจิมที่ไหน
ไปเจิม ที่ไหน
ที่ไหน
What is a germ
เจิมคือแบบชนที่ไหน attack
ครับไปเฉี่ยว
เบียด
ที่ไหน
มาโดน
อ๋อ
ประเดิมประเดิม
แผลไปโดนแผลมา
แถวแถวอโศกเลยครับแถวแถวอโศกเลย
เออมันถนนมันแคบอะเนาะ
โอ้ตายกูแปลไทยแปลไทยอังกฤษไม่ต้องนะ
คุณเจมีไน น์
ถนนมันแคบ
I'm so sorry I'm so apologize
This is an attract อะ
Attack ที่ไหนคะ
เออผมไม่รู้แอทแทกที่ไหน
เออ
เนี่ยแถวแถวอโศกครับแถวแถวอโศก
ก็คือทางไปกำลังจะไปทำงาน
อ๋อ
กำลังไปทำงานครับ
เหรอ
ว่า
อีกนิดเดียวจะถึงงานแล้วครับ
ตกใจไหมจ๊ะ
เออ
ตกไม่ตกใจครับชินแล้ว <laughs> ไม่ใช่
โอ้
แสดงว่าเราเฉี่ยวบ่อยเหรอ
ไม่ชิน ไม่คือไม่รู้ว่าผมทำอะไรผมก็ผิดอะ
เอ้า
เอ้ามันแผลรอบคันตอนนั้นเหรอ
หมายถึง แผลรอบคันเหรอรถตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เออ เรียกว่าอุบัติเหตุนิดหน่อยมันมีได้มีได้
เออ
อ๋อ
แต่ก็ส่งไปซ่อมแล้วกำลังจะได้กลับแล้วนิดเดียวเฉียดนิดเฉียดนิดเดียว
เออแต่ว่าเราเป็นคนโก๊ะซุ่มซ่ามหรือยังไงเข้าใจซุ่มซ่ามไหมนี่
เข้าใจเข้าใจก็ไม่หรอกไม่หรอก
โอเค
อธิบายเลยอธิบายเลยใช่ไหม
ไม่บ้าง เออไม่เออนั่นแหละ
เออ เออก็เลยต้อง
มันเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุ
มีบ้างเป็นประสบการณ์เนาะ
มีบ้าง ใช่
เออ
ไม่อยากมีเยอะครับ
ประกันชั้นหนึ่งเคลมมะ
อะไรนะครับ
ใช่รถมา
อ๋อ
รถใหม่เสียดายครับเสียดายแต่เดี๋ยวก็ได้กลับมาแล้วไม่เป็นไรหรอก
อ่า
ใช่ ประกันก็ใช้คุ้มเลย
เออเอาให้คุ้มกับราคาที่ซื้อมา
อันนี้ต้องระวังมากขึ้นไหมคะพอแบบ
เออก็ระวังมากขึ้นระวังมากขึ้นอยู่แล้วครับพยายามระวังตลอดอยู่แล้วครับ
อ่า
แต่อุบัติเหตุเกิดได้ครับบนท้องถนนครับ
เออเรากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เออ
อะไรนะครับ
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆไหม
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับใช่ถ้าเป็น
เออ
เออ
ไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
แต่จริงๆคือเจมส์ก็คือเป็นคนมีสติอยู่แล้วเวลา
มีสติครับมีสติ
ขับรถอะไรอย่างงี้เนาะ
ขับรถดีครับแต่บางคนก็มาชนผม
อ๋อ
อ๋อไม่ได้เกิดจากเรา
ไม่ได้เกิดจากเรา
ใช่ค่ะ
เออ
เออโฟร์ทเป็นห่วงไหมโฟร์ทเป็นห่วงไหม
เรื่องของเขาครับผมไม่รู้
เอา
เอาแต่เขาไม่ได้ถามเราเลยเหรอเออ
เราไม่สนใจเขาเลยเหรอเออ
เราเฉียวเรารายงานต้อง
เราลงคลิปไปนะคุณ
เอ้า
รายงานใครคนแรก
ก็เขาจะเป็นห่วงผมก็เรื่องของเขาแต่
อ๋อ
อ๋อ
เออมันอยู่ที่เขาที่เขาจะเป็นห่วงผมหรือเปล่าไม่ใช่อยู่ที่ผมไง
อ่าเอาเขาไม่ถามเหรอ
แล้วเราได้รับความเป็นห่วงจากนั้นไหม
ไม่ได้
อ่า
อ้าวเขาอาจจะไม่เป็นห่วงเราเพราะคิดว่าเราจัดการสถานการณ์ได้ดี
ใช่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
เออ
เออ
ตอนที่ผมรถชนเขาก็เอาผมขึ้นรถเขาไปเลยไง
อ๋อ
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 จิ้นเลย
โอ้ยเขามารับเราเลย
ก็มี
จิ้นไปเลยค่ะฮะ
เขายิ่งกว่าอีก
เขามารับเหรอคะหรือมาด้วยกัน
เออ
เออไม่ได้ขิงแต่แค่ก็ครั้งแรกที่ได้นั่งรถโฟร์
แล้วมันเป็นยังไงความรู้สึก
อ่า
เสียวๆเหมือนกันเสียว
อ่า
ทำไมเขาขับน่ากลัวเหรอ
เดี๋ยวคือ
ๆก็ขับรถเร็วอยู่เหมือนกันครับโฟร์
อ๋
อ๋อ
ใช่แต่ก็ดีครับดีดี
อ
มีมือจิกเบาะเลยไหม
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ๋อ
เออ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ตื่นเต้นนิดหน่อย
อ่า
Fast and Furious
โน
อ่า อ่ะข้าวข้าว
อ่าโอเคค่ะ
อ่ะจบแล้วเหรอ
เอามีอะไรอีกอ่ะ
จบแล้วจะเข้าอะไร
มึงจะเข้าอะไร
อ๋อโอเค
อยากได้อะไรอยากได้อะไรบอกน้อง
จะได้อะไรบอกมา
จบเลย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 
จะได้อะไรบอกมา
จบครับเย้
เออฝากอะไรไหมฝากอะไรไหมขายงานอะไรไหมขายงานอะไรไหม
ฝากงานฝากงาน
ฝากงานเหรอ
เออ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้แถลงข่าวแล้วครับ
เออ
เธอมีกี่เรื่องปีนี้ปีหน้าเธอมีกี่เรื่อง
ใช่
ปีหน้ามีเรื่องเดียว
อ่า
เรื่องหนึ่งและเรื่องเดียวก็คือเรื่องเดียวกับโฟร์ทครับ
อ่า
เล่นกับโฟร์ทแล้วก็หลายๆคนครับก็ฝากด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็
อ๋อ เออ เจอกัน
เจอกันการ
ติดตาม ได้ครับใช่เจอกันครับ
อ่า
เออ
แล้วก็ มีผลงานเพลงผลงานนู่นนี่ออกมาให้ทุกคนได้เสพกันอีกมากมายครับ
อ่า
โอเค
งั้นฝากบอกโค้ชว่าพรุ่งนี้ให้บอกด้วยนะว่าของที่ได้เป็นอะไร
จะอะไรเออให้โพส
ไปบอกเขาเองครับ
มาเฉลย
อ่า
จะบอก
ไง
สัมภาษณ์คู่กันได้ไหมพรุ่ง
พรุ่งนี้นะ
เออ
นี้
ไม่สัมภาษณ์คู่กัน
เอา
อุ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจิ้นเกิน
เล่นดื้อเหรอ จะเล่นดื้อๆเหรอ
<laughs> เล่นดื้อ
เออเออเออ
เออ